ผิวพระแท้คืออะไร ดูยังไง ทำไมเซียนถึงกลัวปลอมผิว มากกว่าปลอมพิมพ์ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาเข้าสู่หัวข้อที่หลายคนสงสัยที่สุด และเป็นสิ่งที่เซียนพระตัวจริง ให้ความสำคัญมากกว่าตำหนิพิมพ์ซะอีก นั่นคือ ผิวพระแท้ หลายคนที่เริ่มดูพระจะได้ยินประโยคนี้บ่อยมากว่า ดูผิวก่อน ดูพิมพ์ทีหลัง หรือปลอมพิมพ์ง่าย แต่ปลอมผิวยากที่สุด แต่คำถามคือ ผิวพระแท้มันคืออะไร ดูยังไง ทำไมเซียนถึงยอมเชื่อผิว มากกว่าพิมพ์ วันนี้เราจะคุยกันให้เข้าใจแบบง่ายๆที่สุด ถ้าคุณอยากดูพระให้เป็น คลิปนี้ห้ามพลาดครับ ตอนที่หนึ่ง ผิวพระคืออะไร ผิวพระหมายถึง ชั้นผิวด้านนอกสุดขององค์พระที่สัมผัสกับอากาศ ความชื้น เวลาผ่านไป รวมถึงปฏิกิริยาจากส่วนผสมในเนื้อพระเอง มันคือลายนิ้วมือของกาลเวลาที่ไม่สามารถทำปลอมให้เหมือนจริงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผิวพระคือสัญญาณสำคัญที่บอกว่า พระสร้างช่วงเวลาไหน ผ่านการกรุ หรือการใช้มาหรือไม่ อายุประมาณกี่ปี ผิวสัมผัสเป็นธรรมชาติหรือทำเทียม ใครอ่านผิวเป็น อ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการดูพระแล้วครับ ทำไมปลอมพิมพ์ง่าย แต่ปลอมผิวยาก ทุกวันนี้เครื่องมือทางช่างและเทคโนโลยีพัฒนาไปมาก ปลอมพิมพ์ทำง่ายขึ้นมากครับ จะปั้น จะปั๊ม จะใช้เรซิน จะพิมพ์ สาม ดี จะอัดแม่พิมพ์ ทำให้ได้พิมพ์คล้ายมาก หรือเหมือนมากภายในไม่กี่วัน แต่ผิวนั้นเป็นสิ่งที่ปลอมทำได้ยากที่สุด เพราะต้องพึ่งเวลาเป็นส่วนใหญ่ ผิวแท้ต้องใช้เวลาหลายสิบปี หลายร้อยฤดูกาล การดูดและปล่อยความชื้น การยุบตัว การเกิดแร่สะสม การคายเคมีในเนื้อพระ สิ่งเหล่านี้ใช้เวลานานมาก ปลอมทำให้เหมือน มีแต่เหมือนผิวเก่าแบบเร่งรัด ซึ่งเซียนดูออกในไม่กี่วินาที ชนิดของผิวพระแท้ที่พบได้บ่อย ต่อไปคือผิวที่เซียนพระมักดูเป็นพิเศษ เช่น ผิวนวลฟ้า นวลขาว เกิดจากการทำปฏิกิริยา แร่ธาตุและอากาศ ให้ผิวแบบนวลนวลด้านด้านๆ ปลอมทำยาก เพราะต้องใช้เวลาและต้องเกิดจากส่วนผสมจริง ๆ ผิวแห้งฟูตามกาลเวลา เป็นผิวที่ไม่เรียบแต่ไม่หยาบ เหมือนคนอายุเยอะที่มีผิวบางๆ แห้งๆ เป็นสิ่งที่บอกอายุได้ดีมาก ผิวลายงา รอยแตกเล็กๆ แบบเส้นๆ เกิดจากการขยายตัวและหดตัวของเนื้อพระเป็นเวลานาน ของแท้ไม่มีความคมแข็ง ของปลอม แตกเป็นลายแข็งๆ ดูไม่เป็นธรรมชาติ ผิวคราบกรุสำหรับพระกรุ เช่น สมเด็จบางขุนพรหม คราบกรุจะก่อเป็นชั้นบางๆ ไม่เป็นลายตื้นๆ แร่ดันตัวขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ผิวฉ่ำ ผิวมันจากน้ำมันตังอิ้ว พระเนื้อผงเก่าเช่นสมเด็จ จะมีความฉ่ำแบบนวล ไม่ใช่ฉ่ำแบบเคลือบมัน ผิวนี้เป็นเอกลักษณ์มากและปลอมยากสุดๆ ผิวพองตามวัย ผิวมดขึ้น เกิดจากการยุบตัวของเนื้อเป็นหลุมเล็กๆ กระจายทั่วผิว ผิวประเภทนี้เซียนดูง่ายที่สุดว่าของแท้หรือปลอม
สี่. ผิวปลอมคืออะไร ปลอมสมัยนี้ฉลาดมาก แต่ยังมีจุดอ่อนที่หลุดให้เห็นเสมอ ผิวปลอมมักจะมีลักษณะดังนี้ มันจัด เหนียว ผิวตึงเกิน คราบกรอบแบบทั่วทั้งองค์ ไม่เป็นธรรมชาติ ผิวไม่ฟู ผิวลายเกิดแบบเป็นแพทเทิร์น ผิวไม่ไหล ไม่ซึม ไม่ซ้อนชั้น บางคนใช้เคมี บางคนอบร้อน บางคนอบน้ำ บางคนทำผิวหลอกด้วยการพ่นฝุ่นหิน แต่ยังไงก็เป็นผิวเก่าแบบรีบเร่ง ไม่มีความนวลแบบที่เวลาสร้างขึ้น ห้า วิธีดูผิวพระแท้แบบง่ายที่สุด หก ข้อ นี่คือเทคนิคที่ได้ผลจริง หนึ่ง ผิวแท้เท่ากับนวลไม่มัน พระบ้านๆหรือปลอมมักมันเกิน สอง ผิวต้องมีความซ้อนชั้น พระแท้จะมีชั้นผิวหลายระดับ เช่น ผิวหน้า ผิวกลาง ผิวแกนใน สาม ผิวต้องไม่ตึง ผิวที่ตึงแปลว่าใหม่ ผิวแท้จะคล้ายผิวคนอายุมาก สี่ มีอาการยุบฟูตามกาลเวลา เป็นธรรมชาติอย่างมาก ห้า ดูผิวตรงรอยลึกร่องต่างๆ ผิวแท้ลงลึกถึงร่อง ปลอมมักลงแค่ผิวหน้า หก ดูร่วมกับเนื้อ ผิวแท้ต้องกลืนกับเนื้อ ไม่ใช่เป็นชั้นเคลือบ
สรุป ผิวพระคือหัวใจของการดูพระ เพราะเป็นสิ่งที่โกงยากที่สุด และเป็นสิ่งที่บอกอายุได้ดีที่สุด ถ้าคุณเริ่มจากการหัดดูผิวก่อน คุณจะลดความเสี่ยงจากพระปลอมลงได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถ้าคลิปนี้ให้ความรู้เป็นประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับพระเครื่องต่อไป และขอขอบคุณคุณธนวัฒน์สำหรับโจทย์ และแรงบันดาลใจของคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ